รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อืม บาสมา อืม คนไทยหัวใจเกษตรสวัสดี ชาสุโนคุโรตาธนาคารที่เกษตรกรไทย สวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมวันนี้อาจารย์วันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อย เออจังวันนี้ วันจันทร์อีกเช่นเคยวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่ก็ดูว่าค่ะ คุณผู้ชมคะสวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรเช้าวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะ วันนี้นะคะ ก็ดูก็ดูว่า โอ้โห พิธีกรดิชรากรจริงสวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรเช้าวันวันเสาร์นี้นะคะ วันเสาร์ที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกห้า นะครับ โอเค อาจารย์วันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรอีก ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ ขอเชิญก็ดูค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจไม่ใช่ ประสุงเกษตร สวัสดีก็ดูใครก็ดูว่าอาทิจ้า สวัสดีค่ะขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรเสาร์อาทิตย์อาจารย์วันเสาร์เสาร์นี้นะคะวันเสาร์ที่สิบสี่พฤษภาคมสองห้าหกห้านะคะอีกเช่นเคยที่ติกรฟันชแนลที่ติกรสังคมฟันชแนลค่ะเรื่องเรื่องข่าวแรกนะคะคุณอย่างคุณจากไอมคณีไอโมได้ถึงยี่สิบสี่วันเนี่ยไอโอ้โหได้ถึงสิบวันของไอมีกันโมด้วยนะคะที่ โอ้โห ด้วยค่ะ มาก่อนที่ค่ะมาก่อนที่ข่าวของยามบอยกกรที่เฟนะคะเรื่องราวของที่เรื่องราวของด้วยค่ะ บอยกกรและก็เฟนะคะรอด้วยค่ะ มาก่อนที่จากสาวมาก่อนที่ข่าวของอย่างน้องก้อยกับคิกกี้นะคะ ที่ที่ดิฉันและก้อยดักสกรนะคะที่เรื่องราวค่ะ มาก่อนที่ข่าวของอย่างสิงโตนะคะถ้าเป็นพิธีกรอารมณ์ดีนะครับ โอ้โห พิธีกรสามคนด้วยนะครับในฟันผู้อย่าไปพ้นใจเลยครับ จะก็ดูว่าหรือจะดูรายการที่อ่านรายการตลอดนะครับโอ้โห นี่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับที่ ชอบดูรายการนี้ของเรานะครับ ชอบดูรายการที่ผ่านมา คนไทยหัวใจเกษตรนี่ไอ ยุคนี้นะครับ พิธีกรอารมณ์ดีนะครับ โอเคครับ ผู้ชมครับนะครับวันนี้ทีวีทีเด็ดสองรายการนะให้ผู้ชมถึงสองรายการด้วยนะครับไปฟังกันได้เลยค่ะ สู่รายการมาสเตอร์เทประเทศไทยซีซั่นห้าอาทิตย์นี้นะครับห้องอีกตามว่าเจ้าค่ะการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ อาทิตย์นี้ต้องติดตามกันได้วันอาทิตย์นี้เวลาหกโมงเย็นพรุ่งนี้แล้วค่ะช่อง เจ็ด เอส ดี ค่ะและสู่รายการที่รายการฮัลโหลซุปตานะครับพบกับดีจ่าและเขาเรื่องลงสายนางขึ้นนะครับพบกับ บุคคลถึงเรื่องราวของ พระไกรไกรที่จากตรงคุณที่เสพพผลดีเรื่องเรื่องราวของอาชงได้วันติดตามชมได้วันอาทิตย์นี้บ่ายโมงครึ่งทางช่อง เจ เอส ดี ค่ะ อีกท้ายนะคะ อีกท้ายนะคะเอทอล์กบุคคลรุ่นใหม่เอลาสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีค่ะช่องโมโนเทเวนตี้ไนน์พบกันนะคะที่เป็นเกาหลีนะคะซุงยองหรือจูฮานะคะพบกับหรือเกาหลีนะคะเรื่องราวของอากะอะคุณติดตามชมได้วันอาทิตย์นี้ติดตามนะครับ สนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกตาดูแลในกิ้ง
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไว
กลับมาช่วงนี้รายการคนไทยหัวใจเกษตรช่วงที่สองค่ะ ตึ้งนะคะ ดูกันต่อนะคะ ก็ดูกันต่อตอนตอนนี้ค่ะตาสักครู่รู้กันก่อนกับคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
ช่วงหน้าเรามาติดตามจากกระแสเกษตรกันค่ะ
<laughs>
ค่ะ
คนไทยหัวใจ เกษตร
สินค้าอุปโภคที่ร่วมรายการลดทันทีสูงสุด หนึ่งร้อย บาท ถึง สิบหก พฤษภาคมนี้โปรช็อปแรงเพียง เจ็ด วันเท่านั้น ทิพรสน้ำปลาขวดละ ยี่สิบเจ็ด บาท ถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้ เทศกาลทุเรียนเริ่มแล้ว
กางเกงซึมซับเซอร์เทนตี้มี Air Dry เทคโนโลยี และซึมซับดี มีหลายรุ่นช่วยคลายกังวล ซึมซับดี แห้งสบาย
สี่ดึงราคาลดเดือด หมูเนื้อแดงเพียงกิโลละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท ข้าวขาวราคาเดียวเพียง แปดสิบเก้า บาทช็อปที่บิ๊กซี
จะผ่านไปได้หรอ
จริงๆวันนี้ฟ้าสวยมาก แต่พอแกเศร้าฟ้าหม่นเลย อืม
แต่มันจะผ่านไปได้หรอ
จะยากแค่ไหนก็ผ่านไปได้จากน้ำดื่มสิงห์ลายโดลา
สุขลดสนั่นที่บิ๊กซี รองเท้านักเรียนลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์เครื่องเขียนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งช็อปที่บิ๊กซี
แบคทีเรียและเหงื่อเป็นสาเหตุหนึ่งของกลิ่นกาย ใหม่ Dettol Lasting Fresh หอมสดชื่น พร้อมสารสกัดจากแตงกวา และขจัดแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นกาย ช่วยปกป้องกลิ่นกายได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง Dettol ปกป้องมั่นใจ
สนุกสนั่นที่บิ๊กซีชุดนักเรียนซื้อ สาม แถม หนึ่ง เครื่องเขียนซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่งช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที สองร้อย บาท และบิ๊กซีมินิช็อป สองร้อย บาท รับส่วนลด
คนไทยหัวใจ เกษตร
เกษตรกรปีสองนะคะพา
แต่ในช่วงนี้รายการคนไทยหัวใจเกษตรช่วงสุดท้ายนะครับ กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะจากรายการนี้ช่วงนี้นะครับอืม โอ้โหที่ก็ดูมากที่สุดนะคะแล้วก็ดูกันต่อนะครับตะกร้าโอ้โห สุดยอดมากดูดีค่ะขอบคุณที่อาราชมรายการเดินหลอดถึงสิบเอ็ดปีนะคะสองกับสิบสองปีถึงอาราชงได้สักอาราชงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
งานคณะกรรมการที่ภายใต้เมบอร์ดที่ลงไปดูแลพวกนี้ก็เอาจริงเอาจัง ตอนนี้เราถึงรู้ว่า
อืม อืม คนในหัวใจ เกษตรสาวัตถี